สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สวัสดีชาวส่องกันทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 เนาะคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงนะคะ ในเรื่องของความรักแบบทั่วๆไปของคุณประจำในช่วงนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ การดูดวงของอุ้มเนี่ย อุ้มจะมีตั้งแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอุ้มอยากให้ทุกคนนั้นดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจะดูเป็นตาม part ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ <coughs> คลิปนี้เสียงอุ้มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เสียงแหบนิดนึง ยังไงก็ ฟังๆกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ถือว่าได้มาเขาเรียกอะไรนะ มาบอกแนวทางให้กับคุณได้ฟังกันนะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อุ้มเปิดไพ่มาแล้วเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย คนโสดเนี่ยจะเป็นคนโสดที่จริงๆอ่ะคุณกรกฎเป็นคนโสดที่โสดสวยสตรองมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ คุณเป็นคนโสดที่มีความเข้มแข็งมากๆ แข็งแกร่งในตัวเองมากๆ เป็นคนที่พร้อมแล้วในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ พร้อมแล้วที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณกรกฎเนาะ อะไรก็ตามที่เป็นอดีต อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเศร้าๆ เรื่องเสียใจ อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณนั้น จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะทุกคน คือจะต้องอยู่ในโหมดที่มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ คุณกรกฎ คุณกรกฎก็ delete มันทิ้งไปนะคะ แล้วก็สร้าง positive ให้กับตัวเองนะคะ ก็คือว่าเป็นไพ่แบบนี้นั่นเอง จากไพ่คุณกรกฎที่ขึ้นมาเนี่ย บางทีบางครั้งอุ้มจะอ่านว่าเหมือนเป็นกรกฎคนที่มีความเขาเรียกอะไรนะ introvert สักนิดนึงอะค่ะ มันเป็นเส้นกลางระหว่าง introvert กับการที่รู้สึกว่า บางครั้งก็อยากอยู่คนเดียวเนาะ บางครั้งก็รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็ม บางครั้งก็ยังรู้สึกว่าฉันจะต้องเยียวยาตัวเองหรืออะไรยังไงมากกว่านี้ไหมอะค่ะ คุณกรกฎเนาะ แต่ว่าบทบาทของคุณหรืออะไรของคุณก็ตามอะค่ะ คุณกรกฎ คุณทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ เพราะไพ่ของคุณที่ขึ้นมาตรงเนี้ยไม่ว่าจะมีเหตุการณ์หรืออะไรยังไงก็ตาม คุณไม่หวั่นไหวกับอะไรเลยนะคะ คุณกรกฎ เป็นคนโสดที่พร้อม move on และไปข้างหน้าจริงๆนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มีไพ่ Six of Cups ขึ้นมานะ ระวังนะ พอเดินข้างหน้าไปได้สักพักหนึ่งอาจจะมีเรื่องคนเก่า คนรักเก่าหรืออะไรพวกเนี้ยกลับมา ในชีวิตคุณได้ แล้วถามว่า ต่อจากนี้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีคนเข้ามาหาคุณกรกฎบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ คุณกรกฎ ไพ่ก็แนะนำว่าให้ตัวคุณเองนั้นอยู่กับตัวเองไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ ไปหาสถานที่หรืออะไรบางอย่างที่เราอยู่แล้วเรามีความสุข อาจจะต้องเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนฐานเปลี่ยนอะไรตรงนี้นิดนึงนะคะคุณกรกฎนะเพื่อให้พลังงานของคุณนั้นดีขึ้นมากกว่านี้นั่นเองนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยในเรื่องของคู่ครองหรืออะไรอย่างไงก็ดีเมื่อคุณได้เดินทางเปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนที่แล้วให้คุณค่อยๆอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะคุณกรกฎเนาะเพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตัวคุณเองอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนั้นอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะคอยที่จะคุ้มครองคอยที่จะรักษาตัวคุณแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะมีคู่หรือมีใครสักคนหนึ่งมาดูแลดังนั้นน่ะเหมือนเขาเองก็ยังไม่อยากที่จะส่งใครสักคนหนึ่งเข้ามาและทำให้ตัวคุณเองนั้นรู้สึกมันแบบคนยังไม่พร้อมอะทุกคนประมาณนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยไปหาอะไรใหม่ๆทำให้ใจให้ความรู้สึกมันเบ่งบานมากขึ้นเมื่อใดก็ตามที่มันเบ่งบานมากขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยอวยชัยให้กับตัวคุณนะให้คุณได้พบกับสิ่งดีๆให้คุณได้พบกับพลังงานดีๆให้เจอคนที่รักคุณจริงและช่วยเหลือคุณนะคะคุณกรกฎ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดอีกบ้างไหมนะคะไพ่เข้าใจนะว่าที่ผ่านมาตัวคุณเองในเรื่องของความรักมันหนักมากๆเลยมันหนักจนถึงขนาดว่าคุณกรกฎอะยอมที่จะตัดขาเพื่อรักษาหัวใจอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะค่ะคุณกรกฎนะแล้วก็มากับไพ่ Knight of Road นะแต่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะคุณยังมีเนื้อคู่รอคุณอยู่นะดังนั้นเนี่ยให้คุณโฟกัสกับตัวเองเป็นกรกฎคนใหม่ที่สดใสน่ารักนะคะเหมือนคุณเมื่อก่อนเลยค่ะคุณกรกฎเมื่อก่อนคุณเป็นคนสดใสเป็นคนน่ารักใครมีปัญหาหรืออะไรยังไงคุณก็พร้อมให้ความช่วยเหลือให้การดูแลนะคะเป็นที่พึ่งให้กับหลายๆคนได้ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นแบบนั้นได้แล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวคุณเองนั้นจะแบบไหวไหมหรือจะอะไรยังไงณปัจจุบันนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณก็อยู่กับตัวเองมาได้โอเคแล้วนะคะคุณกรกฎเนาะดังนั้นเนี่ยให้เราเองไปหาอะไรทำหาอะไรเรียนรู้แล้วค่อยๆ up level ในการที่จะพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคุณกรกฎที่กำลังโสดนะจริงๆอ่ะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวยเลยแต่ว่ามันก็จะมีแฝงคำแนะนำบ้างอะไรบ้างนิดนึงนะคะทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยนะคะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะสำหรับคนที่มากด Subscribe ใหม่ๆและอยากกดติดตามอุ้มให้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยเนาะเดี๋ยวจะไปต่อกันในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนคนโสดวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเนาะไพ่ประจำตัวเนี่ยคุณจะเป็นไพ่2เหรียญมากับไพ่4ถ้วยเนาะไพ่ณตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวคุณเองนั้นกำลังคิดอยู่นะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมัน 50-50 เหลือเกินเลยนะคะมันเหมือนใจจะขาดแล้วจะอยู่หรือจะไม่อยู่หรือจะไปหรือจะอะไรยังไงดีเหมือนคุณกำลังนั่งคิดแล้วกำลังทบทวนอยู่อะค่ะคุณกรกฎว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สามารถเป็นคนที่จริงจัง ถ้าเขาเองอ่ะเขาได้รักคุณบ้างไหมและเขาจริงใจกับคุณบ้างไหมอะค่ะคุณกรกฎเนาะเพราะว่าอุ้มรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นมานานหรือยังมันก็มีเวลามาในระดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเนาะที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้จับมือเดินมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้แต่พอเดินมาด้วยกันเรื่อยๆอะค่ะทุกคนมันเหมือนมันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามามันเหมือนความสัมพันธ์จะดีพอมันจะดีปุ๊บมันก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องคิดมันต้องทบทวนอีกรอบหนึ่งเหมือนเขาจะดีแต่เขาก็หายไปเหมือนพอเราจะปล่อยมือเขาไปเหมือนเขาก็มาจากไหนก็ไม่รู้มาจับมือคุณอีกรอบหนึ่งทำให้คุณเองนั้นใจอ่อนเปิดใจให้เขาคนนี้อีกแล้วค่ะคุณกรกฎแต่ในขณะเดียวกันน่ะตัวคุณเองอ่ะก็มีการแบบ เขาเรียกอะไรนะก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะคุณกรกฎนะคำว่าไปเรื่อยๆหมายความว่าเหมือนตัวคุณเองอ่ะไม่อยากเอาตัวเองมาจมปักหรือ toxic หรืออะไรตรงนี้เหมือนตัวคุณเองก็จะถามใจตัวเองว่าเรามีความสุขอยู่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีความสุขเราก็เดินไปแต่ถ้าเราเดินไปปุ๊บเรารู้สึกว่ามันทุกข์มันรู้สึกมันทรมานหรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน toxic เกินไปบางทีบางครั้งคุณก็จะขออนุญาตกลับมารักตัวเองเหมือนเดิมอะค่ะคุณกรกฎ ในตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยอุ้มรู้สึกไพ่มันดีมากๆเลยนะมันเข้ามาเป็นสถานะที่แบบว่าพร้อมที่จะชัดเจนเลยพร้อมที่จะจริงจังเลยมันเหมือนเข้ามาแล้วทุกอย่างมันใช่มากๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันใช่ปุ๊บอะค่ะคุณกรกฎมันเหมือนใช้คำว่าอะไรดีพอมันจะใช่ปุ๊บเหมือนคุณกรกฎก็ คือมันมีการวางแผนเนาะมีการวาดฝันไปว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นพอคุณรู้สึกพอคุณเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณก็เล่าความรู้สึกให้กับเขาคนนั้นฟังพอเขาคนนั้นฟังเขาคนนั้นก็อยู่ในมุมที่แบบหรอเธอคิดแบบนี้หรอแต่ฉันยังไม่รู้อนาคตเลยว่าจะเป็นแบบไหนอันนี้ยกตัวอย่างนะมันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณน่ะมันพังไปเลยอะค่ะคุณกรกฎมันก็เลยเป็นไพ่กรกฎประมาณอย่างนี้นะคะสำหรับเขาคนนี้เป็นไพ่ยังไงบ้างนะคะเขามากับไพ่ The Temperance นะแล้วก็จะเป็นไพ่ The Lover นะคะเขาอาจจะเป็นคุณเมถุนหรือว่าคุณราศีธนูลัคนาธนูก็ได้เช่นเดียวกันเนาะคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีหลายบทบาทสักนิดนึงนะคะ The Temperance เนี่ยบทที่จะน่ารักเขาน่ารักมากๆเลยนะและเขาเองอ่ะเข้ามาทำให้คุณรักเขาได้ดีมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ค่อนข้างที่จะไวมากๆบทนี้น่ารักอีกบทหนึ่งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งบางทีบางครั้งคำพูดของเขาอะค่ะคุณกรกฎบางทีเขาอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำดังนั้นเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นไม่ได้เป็นคนที่สำคัญสำหรับตัวเขาสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกรกฎมันเลยทำให้นั่นแหละไพ่ของคุณก็เลยต้องมาคิดทบทวนอีกรอบนึงมีความนอยๆเกิดขึ้นมานะคะจริงๆแล้วอะคนคนนี้เป็นคุณกันคุณพฤษภคุณมังกรก็ได้นะคะหรือเป็นคุณตุลแล้วก็คุณกุมก็ได้เช่นเดียวกันแต่จากไพ่ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็พยายามที่จะจับมือเดินไปกับคุณอยู่เหมือนกัน ขออนุญาตดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ผมใช้ไพ่ใบนี้ดูนะ ไพ่พรหมยานดูนะคะ มีไพ่ทศกัณฐ์ออกรบค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ยหนักมากนะคะ คุณกรกฎเป็นพระเสาร์ทรงเสือด้วยนะคะ แล้วมีไพ่อะไรอีกบ้างคะ มีเทพธิดาพระจันทร์เหรอ แล้วก็มีไพ่กุมารทอง ขอไพ่ยิปซีสักหน่อยหนึ่งนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วจะได้จับมือไปด้วยกันต่อเรื่อยๆนะคะ คุณกรกฎกับเขาคนนี้นะ ถึงแม้มันมีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะค่ะทุกคนเห็นไหมไพ่ทศกัณฐ์มากับไพ่ The Tower มันมีอะไรบางอย่างเข้ามาบาดใจ อาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรบางอย่างจากเขาคนนี้ก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ แต่ก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ทำไมเหมือนกันที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นยังจับมือไปด้วยกันอยู่ เพราะว่าเวลาที่เขาหันมาหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ คุณกรกฎเหมือนคุณเองอ่ะก็สามารถที่จะใจอ่อนให้เขาคนนี้ได้เสมอๆ ดังนั้นในช่วงจังหวะของเดือนนี้เนี่ยช่วงต้นเดือนระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรพวกนี้สักนิดนึงนะ มันอาจจะมีบทอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วมันก็อาจจะฟังดูรุนแรงไปสักนิดนึงเนาะ มันเป็นเรื่องที่มันอาจจะไม่ควรที่จะพูดหรืออะไรแบบนั้นนะคะ มันก็พูดกันออกมาอะไรกันออกมาเนาะ บางคู่บางคนอาจจะมีในส่วนที่แบบว่าถ้าไม่ไปก็ไม่ไปแล้ว บางคู่อาจจะมีการแยกกันสักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยคุณทั้งคู่นั้นก็ยังกลับมาหากันอยู่นะคะ มาจับมือกันอยู่ แล้วอย่างเงี้ยคู่เนี้ยจะมีโอกาสมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจริงจังได้ไหมไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยสามารถมีความสัมพันธ์และชัดเจนและจริงจังกันได้ ลึกๆแล้วอะค่ะทุกคนเขาเองอะเขาก็รักคุณนะ ตัวเขาเองอะก็มีความรู้สึกที่ว่าตัวเขาขาดคุณไปไม่ได้เหมือนกัน คุณคือความสุขและมาเติมพลังงานสิ่งดีๆให้กับเขา ดังนั้นเนี่ยเขาเองก็ปล่อยคุณไปไหนไม่ได้เหมือนกัน แต่ทำไมถึงไม่ทำอะไรเพื่อรักษากรกฎเลยล่ะ เป็นไพ่สามดาบมากับไพ่เดอะซันนะคะ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะความเป็นอยู่หรือว่าอะไรของเขาณตอนนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความสุขได้หรือเปล่านะคะ คุณกรกฎนะ บางทีเนี่ยคนคนนี้อาจจะไม่ได้โสดขนาดนั้นณตอนนี้ก็ได้ แต่เหมือนเขาอะก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เขาจะสามารถจับมือกับคุณอยู่กับคุณได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเองได้นะคะ แต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาไหน แต่ว่าถามว่าจะชัดเจนจริงจังได้ไหม ก็ชัดเจนแล้วก็จริงจังได้สำหรับสถานะตรงนี้นะคะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกรกฎลัคนากรกฎในสถานะที่ไม่ชัดเจนบ้างไหม มากับไพ่ Three of Air นะ สถานะตรงนี้การไปแบบนี้เรื่อยๆ แน่นอนแหละ มันทุกข์ มันทรมานใจมากๆ ไพ่ Ten of Air มันแบบ มันเจ็บมากๆ มันจุกมากๆ มันเหนื่อยมากๆ มันทรมานมากๆเลยอะค่ะ คุณกรกฎนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปก็ไปได้ แต่ในขณะเดียวกันใจคุณต้องเข้มแข็งนะ อย่าลังเลหรือว่าอะไรอย่างไงเด็ดขาดเลยนะคะ สุดท้ายแล้วก็สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ มีความสุขได้ ชัดเจนได้ มาเป็นครอบครัวกันได้แบบนี้นะคะ แต่ว่า บอกตรงๆว่าเหนื่อยมาก Ten of Air คือไพ่10ดาบอะค่ะทุกคน คุณลองคิดดูนะ คนเราอะโดนไพ่สักหนึ่งดาบแทงก็จะตายอยู่ละ แต่อันเนี้ยมัน10ดาบเลย แล้วมันไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เวลานานขนาดไหน แต่ว่ามันไปแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะทุกคน ดังนั้นก็ลองคิดคำนวณอะไรยังไงดูให้ดีๆก็แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไปนะคะ อาจจะมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่กล่าวล่วงเกินบางคนไปบ้าง ยังไงอุ้มก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขออภัยทุกคนด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูมาจนถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะคะสำหรับคนที่กด Subscribe ใหม่ๆใน YouTube เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางที่ขึ้นมาตรงนี้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนะคะ สามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย ช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดเลยนะ ยังไงใครรีบใครด่วนอยากได้คิวเร็วคิวไวแนะนำว่าให้ทักไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อในสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่เนาะด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันเนาะว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกถึงเรื่องราวที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะน่าจะเป็นคนรักที่น่าจะจับมือมาด้วยกันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่อุ้มรู้สึกนะว่าแบบมันรู้ไส้รู้พุงกันน่ะรู้ว่าอีกคนนึงเป็นยังไง อีกคนนึงเป็นแบบไหน และเราควรที่จะทีตเขาแบบไหนหรือทำยังไงกันนะคะคุณกรกฎ แต่ที่อุ้มบอกว่าสถานการณ์เหมือนจะเข้มข้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอุ้มรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทั้งคู่นั้นอาจจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อน บางคู่อาจจะมีความถอดใจนะ อารมณ์ประมาณว่าฉันไม่ไปแล้ว ฉันไม่เดินแล้วกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ฉันพอก่อน ฉันพักแล้วนะคะ คุณกรกฎกับเขาคนนี้นะคะ อาจจะมีการแยกกันชั่วคราว หรืออาจจะมีการทะเลาะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆอะไรอย่างไงซึ่งกันและกันนะคะ คุณกรกฎมันเลยจะให้ไพ่ก็เลยจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่นั้นก็ยังมาจับมือยังมาเดินไปด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะ แต่ต่างคนต่างจ้องมองกันต่างดูกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะยังไง เอ๊ะ จะแบบไหน จะมั่นคงอีกนานไหม จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ สุดท้ายแล้วนั้นความสัมพันธ์มันจะไปจบตรงไหนและเป็นยังไงต่อไปอะค่ะคุณ ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ คุณกรกฎนะปัจจุบันนี้เนี่ยมากับไพ่คิงถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าหมายความว่าคุณกรกฎเองก็ตั้งใจเต็มที่กับเขาคนนี้มากๆเหมือนกันนะ มากับไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Hierophant เนาะ ไพ่ประจำตัวเนี่ยมีไพ่ Six of Coins แล้วก็จะเป็นไพ่ King of Swords ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่สองใบนี้เนี่ยเหมือนตัวคุณนั้นอารมณ์ประมาณว่าอันนี้เล่าแบบย่อๆให้ฟัง เหมือนคุณบอกว่าคุณจะให้อภัยเขาครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งสุดท้าย ต่อจากนี้ไปคุณจะเลือกตัวเองก่อน คุณจะเลือกความรู้สึกของตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาต่อจากนี้แล้ว มันต้องทำให้คุณต้องทุกข์ทำให้คุณต้องเสียใจ เรื่องเดิมๆ เรื่องอะไรอย่างไงก็ตาม คุณจะเลือกความรู้สึกของตัวเองก่อน อันดับแรกเลยจริงๆนะคะ คุณกรกฎ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเองนั้นทำเพื่อเขามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้ว คุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจคุณจริงๆ พร้อมที่อยู่ข้างๆปลอบโยนคุณจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้คุณกรกฎก็แบบ พอแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเขาคนนี้เนี่ยเขามากับไพ่ The Lover นะ ตัวเขาอะเข้ามาหาคุณด้วยความรักความจริงใจจริงๆนะคะ ที่เขาได้เจอกับคุณไพ่ The Lover อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาคนนี้กับคุณน่ะ feel เหมือนคู่ๆกันด้วยนะ แล้วก็มากับไพ่ Eight of Wands นะคะ แล้วเป็นไพ่ Four of Wands ตัวเขาเองอะไม่ได้คิดอะไรมากมายเลย ขอแค่มีคุณกรกฎอยู่ตรงนี้ จับมือและเดินไปกับเขาตรงนี้ เขาก็มีความสุขมากๆแล้วอะค่ะคุณกรกฎเนาะ ถามว่าเขาคนนี้เป็นคนยังไงนะคะ คุณกรกฎ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เขาเป็นคนที่บางทีบางครั้งจะคิดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะพูดอีกอย่างหนึ่ง บางครั้งอาจจะต้องเดาความรู้สึกเขาสักหน่อยหนึ่งอะค่ะคุณกรกฎ เขาเป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนที่ขี้กังวล แต่ว่าบางครั้งก็จะชอบซ่อนความรู้สึก แล้วพอซ่อนความรู้สึกหรืออะไรยังไงขึ้นมาปุ๊บพอเราจี้ใจดำหรืออะไรไงขึ้นมา อาจจะมีอาการเหมือนระเบิดได้หรืออะไรพวกนี้ได้อะค่ะคุณกรกฎนะ เขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์หรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ มีเสน่ห์น่าดึงดูดนะคะ เป็นคนที่อุ้มมองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะจิตใจดีนะ แล้วก็เป็นที่แบบที่พึ่งของใครหลายๆคน เพราะเขาเองเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ตัวคุณก็เสาหลักตัวเขาก็ที่พึ่งเนาะเพราะคุณเองเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ประมาณนั้นเนาะดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็ยังจับมือเดินไปด้วยกันได้อยู่ แต่บางทีบางครั้งก็จะมีการแบบหันมามองกันบ้างว่าเอ๊ะจะยังไงแบบไหน จะโอเคกันไหมนะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอะปักหลักอยู่กับคุณไปแล้วอะค่ะคุณกรกฎไม่ได้คิดว่าจะไปมีใครหรืออะไรยังไงที่ไหนแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคุณสิงห์ เมษธนูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณมีนนะคะ คุณกรกฎก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณ อะไรนะ คุณกันคุณกุมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นมาในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตอนนี้เนี่ยถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนเห็นไพ่ไหมไพ่ Ten of Earth ดังนั้นแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ในช่วงจังหวะของเดือน กุมภาพันธ์นั้นเป็น คือแบบ ดวงคุณทั้งคู่อ่ะคือดีมากๆ เป็นคู่รักที่เข้าใจกันมากๆ แล้วก็ ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ ให้กันและกันแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะคุณเนาะ มีโอกาสที่จะ commitment นะคะ บางคู่อาจจะชวนกันไปจดทะเบียน หรือว่าอาจจะชวนกันแต่งงานหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีการมั่นหมายผู้ใหญ่รับรู้หรืออะไรพวกนี้ในช่วงจังหวะของเดือนนี้ด้วยนะคะคุณเนาะ ดังนั้นเนี่ย ให้สวยมากๆเลย แต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน มันจะมีในเรื่องของอารมณ์ความอ่อนไหวนะคะ ความรู้สึกที่มันน้อยใจนอยหรืออะไรพวกนี้อีกแล้วอะค่ะทุกคนเนาะ บางครั้งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบบางคนในคู่ คนในที่อยู่ในสถานการณ์ตรงเนี้ยบางครั้งอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะทำอะไรคนเดียว ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ไม่ต้องมาพูดกับฉันหรืออะไรเงี้ย ฉันอยากจะใช้ชีวิตของฉันอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังมีขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะคะคุณเนาะ แต่ในขณะเดียวกันก็โอเคอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอก เพราะยังไงยังไงอ่ะ คุณทั้งคู่นั้นก็ยังจับมือ ก็ยังเดินไปด้วยกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรกันอยู่อะค่ะ คุณกรกฎ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณทั้งคู่บ้างไหมในช่วงจังหวะนี้นะคะ เป็นไพ่ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็เหมือนกับไพ่ Four of Cups เนาะ เรื่องบางเรื่องหรืออะไรบางอย่างอะค่ะทุกคน อะไรก็ตามที่มันผิดพลาดไปแล้ว อะไรก็ตามที่คิดแล้วมันเป็นทุกข์ อะไรก็ตามที่คิดแล้วมันไม่ได้ทำให้เราสองคนเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ หยุดเรื่องพวกนั้นได้ก็หยุดนะคะ แล้วก็โฟกัสที่กันและกันเนาะ จับมือซึ่งกันและกันแล้วเดินต่อไปด้วยกัน คุณทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสเป็นคู่รักที่ดีได้ เป็นคนรักที่ดีได้ King of Road อะค่ะทุกคน เป็นคู่รักตัวอย่างเลย ว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าบางทีอะก็อาจจะต้องจัดการในเรื่องของความรู้สึกที่มันหยุมหยิมหรืออะไรตรงนี้กันบ้างนะคะ บางทีความรู้สึกหยุมหยิม บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าทะเลาะกันเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมกันบ่อยๆ มันก็คงไม่มีความสุขกันใช่ไหมคะ พอไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เนี่ยเขาเองอ่ะก็พยายามจริง เขาเองพยายามทำความเข้าใจในตัวคุณ และเขาเองอ่ะเขาจริงใจกับตัวคุณมากๆ แล้วก็จริงจังกับคุณมากๆ แต่บางทีบางครั้งอ่ะบางอย่างเขาเองอาจจะคิดไม่ทัน บางอย่างเขาอาจจะไม่ได้วางถึงขนาดนั้น ดังนั้นน่ะคุณกรกฎอาจจะต้องใจเย็นๆ แล้วค่อยๆคุยกับเขาคนนี้สักนิดหนึ่ง อุ้มเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นมากพอ เขาใจเย็นมากพอ หาตรงกลางให้ซึ่งกันและกันได้ ก็สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีความสุขซึ่งกันและกันได้นะคะ เดือนนี้ไม่ได้มีเรื่องราวของมือที่ 3 หรืออะไรอย่างไงเข้ามาสักเท่าไหร่เนาะในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของคนเก่า หรืออะไรพวกนี้ของใครบางคนกลับเข้ามาสักนิดนึง แต่ตอนนี้ไพ่ประจำตัวคือดูแฮปปี้มากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนแบบ เป็นคู่ที่แบบสร้างอนาคตหรืออะไรพวกนี้กันแล้วอะค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็จะมีไพ่เกี่ยวกับแบบ อารมณ์ ความรู้สึก การน้อยใจ การนอยอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้อาจจะต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่ เป็นยังไงกันบ้างตรงกันบ้างไหมเนาะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ ใครสะดวกดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนะคะ สามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย เพราะช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดนะคะ ใครรีบใครด่วนอยากได้คิวเร็วคิวไวแนะนำว่าให้ทักไลน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆ สวัสดีค่ะ Happy Valentine's Day ทุกๆคนนะคะ